เคล็ดลับแค่นี้เองเราจะมีสะระแหน่ ไว้ทานทั้งปีจากสองสิ่งนี้ง่ายๆครับสะระแหน่ถ้าใครที่ติดตามผมจะจำได้ว่าสะระแหน่ในกระบะนี้นะครับที่ผมปลูกไว้เนี่ย เขาจะโทรมมาก เราจะต้องตัดเล็มเขาออกมานะครับแล้วก็บำรุงใหม่แต่ทีนี้การตัดเล็มนะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือตัวไหนที่เขายาวลักษณะนี้นะครับเราจะต้องตัดเล็มเขานะครับหลังจากนั้นผมทำการเก็บ กิ่งแห้งๆลักษณะนี้นะครับออกเรียบร้อยผมบำรุงด้วย นี่ครับ ถ้ามองเห็นจะเห็นชัดเลยนะครับนี่เปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่ที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ตากให้แห้งแล้วก็มาบดขยำลักษณะนี้นะครับผมก็จะโรยโรยไว้ หลังจาก ที่เราโรยไว้เรียบร้อยนะครับเราจะเห็นว่าเขา แตกยอดขึ้นมา อย่าลืมนะครับว่าเปลือกไข่เนี่ยเขามีแคลเซียมนะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้ต้องการอยู่แล้วนะครับเราก็จะนำมาโรยลักษณะนี้ หลังจากที่เขาฟื้นต้นมานะครับเรียบร้อยแล้วแบบนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับจะทำให้เขางามเขียวสะอุ่มพุ่มไสวจะแตกยอดขึ้นมาเยอะๆนะครับแล้วก็ ขึ้นมาลักษณะนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำล้างปลาสดๆเวลาผมซื้อปลามาผมจะล้างนะครับล้างทำความสะอาดก่อนที่เราจะ ไปทำกับข้าวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเรามาลดราด ให้รอบๆนี้นะครับ สะระแหน่ไม่ชอบสารเคมีนะครับผมไม่ได้ใช้สารเคมีเลยทั้งสิ้นปุ๋ยก็ไม่ได้ใช้นะครับใช้แค่นี้ เปลือกไข่น้ำล้างปลาลดไปเรื่อยๆและสิ่งที่สำคัญคือเราต้องยกพื้นให้สูงอยู่ประมาณสักคืบหรือคืบกว่าๆนะครับจากพื้นเพราะว่าสะระแหน่ไม่ชอบน้ำขังแฉะนะครับ แดด ให้ได้แดดอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับอย่าแดดแรงมากแรงมากก็ไม่ชอบนะครับ วิธีการทำแบบที่ผม บอกไว้แบบนี้นะครับเราจะมีสะระแหน่ไว้ทานทั้งปีนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่าลืมถ้าเราได้สะระแหน่เป็นพุ่ม ออกยอดอยู่ประมาณนี้นะครับพยายามตัดออกไปทานถ้าไม่ได้ทานก็เอาไปขยายพันธุ์ไปชำน้ำหรือเอาไปลงแปลงขยายต่อไปได้นะครับตัวนี้ก็เป็นทำเป็นยอดแม่พันธุ์ไว้เลย แบบนี้มีทานทั้งปีแน่นอนครับ